สวัสดีนะครับทุกคนผมเตอร์นะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับในวันนี้นะครับตัวเองก็ได้มาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า fisch กันอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้นะครับตัวเองก็ได้นัดเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับทุกคนเป็นเพื่อนรุ่นพี่นั่นเองนะและพวกพี่เขาเองนะครับทุกคนก็กำลังเดินทางมาที่เกาะแรกนะครับทุกคนมาที่จะมารับเต้ยไปตกปลาที่เกาะอื่นนะแล้วก็เมื่อวันเสาร์นะครับเต้ยเองก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าเต้ยเองเนี่ยก็มีอาการป่วยเวียนหัวแล้วก็เจ็บคอเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยเต้ยหายดียังก็ยังนะครับทุกคนแต่ก็ยังพออัดได้ตัวเองก็มาอัดดีกว่ากลัว FC จะรอนานยังไงตัวเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เมื่อวานเต้ยไม่ได้ลงคลิปแล้วก็สัญญาว่าจะรีบหายป่วยไวๆนะครับอาการตอนนี้ของเต้ยก็มี เจ็บคอแล้วก็เวียนหัวเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีแบบเสลดที่คอด้วยนะครับยังไงตัวเองก็จะพยายามพูดให้มันดูราบรื่นไม่มีอะไรติดขัดนะครับแล้วก็จะพูดให้มันชัดๆด้วยแล้วเราเองก็ต้องรอพี่เขาต่อไประหว่างที่รอพวกพี่เขานะครับแล้วก็ทีนี้มีน้อง FC เนี่ยก็ได้จอยเข้ามาด้วยสวัสดีครับน้องเปิดไมค์ได้หรือเปล่าอ่ะอ๋อ เขาเปิดไมค์ไม่ได้นะครับทุกคนเอาละครับทุกคนมาแล้วครับพี่แวมคนเดิมนะครับที่ออกทริปไปเมื่อวัน
เดี๋ยวมันก็ต้องใช้
ใช้ไม่เป็น
ก่อนแล้วก็ได้เพิ่มพี่คนหนึ่งมานะครับทุกคนเป็นพี่สาวนะพี่สาวคนนี้ชื่ออะไรครับพี่ใส่หมวกออติมัสพราม
ว่าเป็นเหี้ย
อุ้ย
โอ้โหจำกันไม่ได้แล้วโอ้นอยว่ะ
ตัวใหญ่
แนะนำตัวไงพี่คลิปนั้น พี่ชายคนนี้ชื่อแวมนะครับทุกคนแล้วก็พี่ผู้หญิงคนนี้ชื่อพี่ก้อยนะครับทุกคน
หยุดก่อนได้ไหม
ดูเตอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็คงไม่ได้มากันแค่3คนนะครับทุกคนเหมือนกับว่าจะมีกันมาค่อนข้างเยอะอยู่อ่ะงั้นเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันด้วย
โอ้ย
ก้อย56ครั้ง
แล้วพี่สีผิวเขียวจะออกทริปด้วยหรือเปล่าครับ
พี่เขียว
<laughs>
ขอโทษครับพี่ที่ใส่เสื้อสีชมพูชื่ออะไรครับ
ใคร
เอ้า
อ๋อยูตะผมยูตะผมยูตะ
สีชมพูอยู่คนเดียว
เขาชื่อว่าพี่ยูตอดนะครับทุกคนแล้วก็พี่ซานต้าเนี่ยก็คงมากับน้อง FC คนนี้นะครับซึ่งทีนี้เราก็จะไปท่องทะเลกันไปตกปลากันที่อื่นนะครับทุกคนก็จะเมื่อวานที่เต้ยไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าป่วยตอนนี้ก็ยังไม่หายดีแต่พยายามจะไม่แหกปากนะครับทุกคนกับคลิปนี้
ครับสู้ๆนะครับ
สู้ๆเด้อบักหลา
ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าพี่ก้อยเนี่ยคือเป็นราชินีเลยนะครับทุกคนราชินีเรื่องการตกปลาไม่ใช่ราชินีแห่งการขำ
ชี
อุ้ยไม่ใช่
โอเคนะ
เอาเกียร์หนึ่งครับทุกคนเกียร์หนึ่งเกียร์สองก็ต้องมา
ติดตามช่องเอ็มเลทอด้วยครับเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
โอ้
ฝากติดตาม
มี
ย
ช่องเอ็มเลททอเลยครับได้ครับเดี๋ยวผมจะไป
ยูทูบเบอร์อีกคนแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
หาชื่อช่องมาแล้วก็แปะไว้นะครับทุกคน
คนไหนอ่ะ
น่าจะคนที่ใส่ชุดซานต้านะครับ
โอ้ยปลาผู้ใดเนาะ
อ๋อต่อครับได้ครับ
อุ้ยชอบ เตยวันนี้เตยจะเอาเวลอะไรครับเป้าหมายว่าไง
เป้าหมายก็คือว่าตอนนี้ผมต้อง
เขาไม่มีไมค์หรอ
อัดคลิปให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนครับ
ฮะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเราไป <coughs> ยังไม่หายดี เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มตกปลากันเกาะอื่นดีกว่านะครับทุกคนไป
พาไปเกาะใหม่ไหม
เดินมาขึ้นเรือพี่แบมก็ได้นะ
หืม
ผมก็ขึ้นเรือพี่แวมตลอดแหละพี่
ใหญ่ๆ
ใช่ครับ
นี่ไงใหญ่ๆก็ใหญ่สุดแค่เนี้ย
มาละนั่นปลาอะไรอ่ะ
เนี่ยเต้ยเดี๋ยวไปกับพี่
เอาไว้ให้พี่
โอ
ทีบีดีกัน้
ปลาอะไรอ่ะตัวใหญ่จัง
เต้ยเดี๋ยวทีบีดีจะพาไปเลยใหญ่
เอาแล้วไอ แล้วเพื่อนหนูนั่งไงอ่ะพี่
อ่ะมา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 หลายๆคนเลยมา
โอ้โห
โอ้ยป้าใครอ่ะ
เฮ้ยนี่เรือใหญ่เนี่ยเรือใหญ่เรือให้ญ่ข้างหลังอ่ะอ้าวยูตาอยู่ไหนอ๋อ
โอ
ยูตะขึ้นนะยังอ่ะ
พี่ยูตะอยู่ไหนอะ
พี่ยูตะยังไม่ขึ้นเลย
เอา พี่ยูตะจมน้ำอยู่ เอาตื่นแล้ว
คนแรก
เอา
เจ้าของเรือมานี่
<laughs>
นี่คันนี้เรือคันนี้เรือคันนี้เอาโอเคคันนี้แหละปะ
เอา หายไปแล้ว เห็นไหมทุกคนต้องบอกแล้วว่าพี่ก้อยเนี่ยเป็นราชินีแห่งเสียงขำของเขา
เปลี่ยนเรือ
ถ้าหนูร่วงลงไปเก็บหนูด้วยนะ
มึงอย่าหลับนะ
อ่า อ่า เอา
กลับมาไม่ได้
หวังว่าเรือเราจะไม่แตกนะครับ
กลับ
เอาแล้วพี่ก้อยไปไหนแล้ววะ
แล้วก้อยล่ะก้อยอ่ะ
<laughs> เอาแล้วออกแล้วพี่ก้อยพี่ก้อยหายพี่ก้อยหาย
ไม่ละ
ก้อยหาย
พี่ก้อยหายทุกคนเอาไปตามหาเลยแล้วพี่ก้อยไปไหน
ก้อย
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
เน็ตเป็นอะไรเนี่ย ฮะ
เจอแล้ว
เอาพี่ก้อย ตามหาอยู่เลย
ก้อย
เมื่อกี้กูไม่ได้เกาะมึงไงกูเลยร่วง
เอา
คือมึงนั่งไหมไม่ต้องนั่ง
จอดดีๆนะครับ
พี่เลยหนูไปตั้งสองรอบ
มาถึงกันแล้วครับ
เอากรอบใหม่เหรอโอเคถึงแล้วไปทุกคน
ตกหล่นไป
ไปตกปลากัน
โหลดครับมันมีคนตกปลาเยอะ
เฮ้ย ไปกันทุกคน
นี่เรามีไกด์นะ
อันนี้คือเกาะอะไรอ่ะ
เกาะ Ancient IL
ก็เอฟชินไรช
เอาเราจะไปฟาร์ม
มามาเดี๋ยวผม
อุ้ยทำไมแหลกจังเลยวะ
รอด้วย
เอาออกจากตรงนี้นะมันจะมีอุกกาบาตร่วงลงมานะ
เอาชิบหายแล้วถอยนะถอยนะถอยนะ
<laughs> เอาถอย
มาตรงนี้ขยับ
ถอยถอยถอยออกมาถอยออกมาครับถอยออกมา
เอาแล้ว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 เอาไปไหนแล้ววะ
ถอยมาถอยมาถอยลงมาลงมาก้อยลงมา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 ตรงนี้ลงมา
<laughs>
มาลงมาเลยลงมา อุกกาบาตจะกำลังตกนะครับเรียบร้อยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม ตูมแตกระเบิด
ผมไม่มีวันตายหรอกผมไม่
มาเก็บไป
อ่ะไปต่อ
ได้โชคร้าย
เก็บของ
วันนี้เราจะไปตกปลาที่ไหนกันดีครับวันนี้เรามี
ได้
อืม
ไกด์นาเต้ย
เก็บไงอ่ะ
ใครครับพี่
เก็บไม่เป็นอ่ะ
กด E เก็บแล้ว
นี่ไงพี่ติกิบิติเนี่ย
เราไปตก กันที่ไหนดีครับ
เสียงเบากันจังวะ
เสียงเบาเหรอ
<laughs>
พี่ก้อยเสียงเบาเหรอพี่
โอ๊ต
ไม่ไม่เสียงเพื่อนพี่มันเบาอ่ะ
ไม่ คือ
อ๋อ
คนที่เสียงเบา
อืม
จะมีเบ็ดใหม่เกาะอันนี้
ที่สุดก็น่าจะเป็นนี่นะ
ไม่ยอมแม็กแมน
เดี๋ยวตามผมมาก็ได้ครับ
ได้ครับเราจะไปไหนกันเนี่ยพี่แวม
กูแหลกมาก
กูก็แหลก
ไปดูเบ็ดใหม่กันครับ
กูก็แหลกมาก
เต้ย
โอ๊ย
ครับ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 ผม
เต้ย เต้ยปิดไอปิดรูปกล้องมุมขวาได้นะกดเป็นรูปกล้องมันจะปิด UI จะดีขึ้นเยอะเลย
อ๋อเอาโดดโดด เขานำไปหมดแล้วอ่ะเรายังตามหลังอยู่เลย
แอดเขา
ผมไม่ได้
เอา
ซีให้เขา
ไปดูเบ็ดใหม่กันครับ
แอดให้ไหมล่ะ
ย่าเอาไงครับ
กูทำไม่เป็นอ่ะ
เบ็ดใหม่กันครับ
นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูเบ็ดใหม่ก่อนก็ได้มันเป็น ไหนเอ่ยไหนเอ่ย
ไปเต้ยรีวิวเบ็ดใหม่
โอ้เติมเกมดีกว่า
ไปเต้ย วิ่งขึ้นไป
ครับผม
<laughs>
ปีนเหรอครับแป๊บนึงครับพี่
เดี๋ยวเดิน
แป๊บนึงนะ อ้าว มาแล้วครับพี่แวม
ขึ้นไปขึ้นไปครับ
ไปกระโดดกันต่อ
ได้ยินเสียงพี่ไหม
ได้ยินครับ
เสียงพี่ไหม โอเคนะ
ครับผม น้องภูมิอยู่ไหนอะ
เอาใหม่วันนี้คืออะไรครับเนี่ย
โอเคมาแล้ว เอา ปีนกันต่อ เอาปีนปีนไม่อยู่สักทีนึง เอา เอา
ลูกมั่ว
โดดโดด
เออเขาขึ้นข้างหลังก็ได้นะเห็นไหม
อืม
ขึ้นข้างหลังก็ได้ยูตาไม่ต้องไปขึ้นต้นไม้
อ้าว เมื่อกี้หนูไปขึ้นแล้วทำไมมันขึ้นไม่ได้อะ
ยูตาตรงนี้
ทิ้งผมไว้ตรงนี้แหละ
มันต้องขึ้นไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
อุ๊ย
อ่ะ
แล้วแต่ผมดู
ขึ้นมาได้แล้ว
ได้นะซื้อได้
เฉยๆแบบเผื่ออยากซื้อ
มาแล้วครับผม
โรบอกคือคำตอบพี่
อ๋อ ซื้อของกันแต่เต้ยตังค์ไม่มีตังเต้ยก็มีอยู่แค่ 3,080 บาท
ซื้อไว้เล่นแล้วกัน
อับจนนะตอนนี้
ผมว่าจะพังละ แบกมา
เจอกับ เจอกับเต้ยไปถึงเต้ย
เดี๋ยวผมเปิดออโรราให้นะ
ร้อยก็
ฮะ
อ่า พี่เมาแล้วแต่
เฮ้ย
โอเคอยู่ดีๆผมก็ลื่น
เฮ้ย อ่ะ ได้แล้ว
ได้อยู่แต่ลื่นอยู่
อย่าหลุดนะกว่าจะได้มันไม่ใช่ง่ายๆ จะได้อะไรมาดูกัน อะไรเนี่ย
เดี๋ยวผมเปิดออโรราให้นะมันจะได้ตกง่ายขึ้น
ปลาอะไรเนี่ย
จังเลย
ปลา ปลาเบ้าเหรอ
เบา
ปลาเบ้าหรือว่าปลา
ๆว่าอะไร ปลาเบา
ผมตั้ง ผมตั้งเป็นภาษาไทยพี่มันอาจจะแปลมั่วก็ได้
ไม่ว่าหรอ
อี ครั้งที่แล้ว <coughs> ครั้งที่แล้วพี่แวมจำได้หรือเปล่าที่ผมตกได้ถังน้ำ
เปิดแล้วครับ
เฮ้ยขอบคุณครับเนี่ยเต้ยเต้ยต้องเต้ยเปิดโซล่าให้ เต้ยจะได้ปลาดี
จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้ปลาอะไร
แต่ว่าเองก็เก่งนะเต้ยจริงๆ ถึงเองไม่
เต้ยอยาก
เฮ้ยใครได้อะเมื่อกี้
ปลาดาวโอ้โห
กับพี่ก็ไม่ได้
ได้ปลาดาวโอ้พี่ก้อย
เมื่อกี้ใครตกมา
เต้ย
เดี๋ยว ปลาดุกหรือเปล่าพี่
เฮ้ยผมตกได้เลยไม่รู้อ่ะ อยากได้ไหม กัน
มีคนทำปลาหลุดรอดหรือเปล่าเอาโอ้แต่ละ
ได้อะไร ฮะ
แต่ละอัน
ปลากอสซี่เหรอ
พอ
ปลาอะไรเนี่ยตัวดำจัง
เอาเถอะ ปลาปิรันย่าไง
ปลาอะไรเนี่ยโคตรน่ารักเลยอย่าหลุดมืออย่าหลุดมือ
ที่ดีไม่ อะไรเนี่ย
อ่ะจะได้อะไร
ได้ฟันฉลาม
เย่ level up
ไอ้ฟันฉลามนั้นมันดีนะมันเอาไว้ค้าเบ็ดได้นะ
เหรอพี่
ผมอยากได้ลูน่า
ใช่ครับแต่มันต้องเวล750ก่อนถึงจะคราฟได้
อือหือ เลเวล 700ผมขอบายครับเอ้ย
705
ได้อะไรอ่ะ ปลาตัวสีแดง น่ารักดีนะคอยจะได้อีกอย่าง
โอ้ยผมได้โชคผมได้โชคผมได้ติดโชค
ปลาอะไรวะ ดีเบรสอ๋อเคยได้แล้ว
แต่ผมยิงมา
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ หนอนเหรอ นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยทางนี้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  เอ้ย
ไป
ก็โอเคนะครับทุกคนก็เราจากเมื่อกี้เนี่ยที่เต้ยได้ไปตกปลากันที่เกาะเอลเชียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอนเชียนครับ
ก็เป็นเกาะเดิมนะครับทุกคนกับที่เต้ยเนี่ยได้มาตกปลากับพี่แวมแล้วก็พี่เอสเอสจากคลิปที่แล้วอ่ะก็ในครั้งนี้ก็ได้ปลามาเยอะอยู่นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นปลา
ได้ค่ะ
ปลาอะไรเนี่ยปลาเบ้าเหรอนี่อ่าน ปลาเบ้าเหรอ
บ้าบ้า
เนี่ยเป็นปลาอะไรพี่ไม่รู้อะ แล้วก็จะมีดาวทะเลปลานี้เหมือนกับว่าจะเคยได้ไปแล้วแผนที่สมบัติ
นี่ปลาทะเล เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหปลาของพี่ก้อยโคตรตึงแล้วก็ปลาอะไรไม่รู้อะ
แน่นอน
อ๋อเป็นฟันฉลามเห็นพี่แวมบอกว่ามันเอาไปทำอะไรได้เลยนะครับผมลืมแล้ว
ปลาฉลาม ตั้งเบ็ดไหนได้ต้อง 750เลเวล750แต่ตอนนี้เต้ยเลเวล9
อ๋อ ไม่ต้องย้ำครับไม่ต้องย้ำ
แบบเลเวล15เดี๋ยวพี่ให้ปลาเยอะๆเลย
เฮ้ยขอบคุณนะครับ
นี่
อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ตัวเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าหากใครคนไหนที่อยากจะแนะนำกับแบบนี้ให้เตอร์ทุกคนก็แนะนำกันได้นะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการตกปลาให้ดีขึ้นการพัฒนา
ใช่ใช่
skill การเล่นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเสียงเพลงก็มาขัดอีกก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เตอร์ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายค่ะ